มาชงชายามบ่ายกัน วันนี้น้อยหนากับทีม Farmrak House ได้มีโอกาสพิเศษได้มาจัดเวิร์กช็อปชงมัทฉะนะคะ ให้กับลูกบ้าน ไอ ดี โอ Mobi รางน้ำแบบ Exclusive ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยการทำมัทฉะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะน้อยหนาจะเล่าประวัติมัทฉะพิธีชาสู่เครื่องดื่มในชีวิตประจำวัน ให้ทุกคนได้เข้าใจความแตกต่างของมัทฉะแท้กับชาเขียวทั่วไปค่ะ จากนั้นก็จะชวนกันลองชงมัทฉะด้วยมือของตัวเองนี่แหละค่ะ ตั้งแต่การตักมัทฉะร่อนมัทฉะ แล้วก็ใช้ชาเซนหรือแปรงตีมัทฉะตีมัทฉะอยู่ในชาวานหรือว่าถ้วยนั่นเองนะคะ ไปจนถึงเทคนิคการคนให้เนียนนะคะ ฟองละเอียดเลย ผู้เข้าร่วมก็สามารถเลือกเป็นเมนูร้อนหรือเมนูเย็นแบบเพียวมัทฉะหรือจะใส่นมเป็นลาเต้ก็ได้นะ โดยในงานเราก็จะจัดให้ครบหมดเลยนะคะ ทั้งวัตถุดิบชามัทฉะนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะรวมไปถึงสติ๊กเกอร์งานนะคะแล้วก็แปะที่แก้วสร้างแบรนด์ให้เรียบร้อย เรียกว่างานนี้คนจัดก็สะดวกคนเข้าร่วมก็มีความสุขสนุกไปกับการทำมัทฉะของตัวเองด้วยนะถ้าใครอยากให้ Farmrak House ไปจัดเวิร์กช็อปดีๆแบบนี้ทักมาได้เลยนะคะ